พิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิง คุณย่าสุ่น พานิชเฮง ธนบดีเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ซึ่งมีคุณูปการมากมายต่อการศึกษาของเยาวชนไทย คุณย่าสุ่น พานิชเฮง เกิดเมื่อพุทธศักราช 2424 บิดาชื่อนายจีนเฮง มารดาชื่อนางสาครพานิชเฮง น้องสาวชื่อนางหลง ไว้สาลี โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อพุทธศักราช 2516 นางสาวสุ่น พานิชเฮง มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินให้กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จำนวน 19 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวา เพื่อสร้างเป็นโรงเรียน คุณหญิงบุญเจือชัยพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาในขณะนั้น ได้รับเรื่องจากกรมสามัญศึกษา มาดำเนินการก่อตั้งเป็นโรงเรียนแห่งใหม่ ในวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณหญิงบุญเจือชัยพัฒน์ นางสาวสุ่น พานิชเฮง ดร.ก่อสวัสดิพานิช อธิบดีกรมสามัญศึกษา กรรมการสตรีวิทยา สมาคมและนักเรียนโรงเรียนสตรีวิทยา เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อตอบสนองพระราชดำริ เรื่องการก่อตั้งโรงเรียน และมีพระเมตตาพระราชทานนามโรงเรียนว่า สตรีวิทยา 2 นางหลงไว้สาลี น้องสาวของนางสุ่น พานิชเฮง ได้บริจาคที่ดินเพิ่มเติมจำนวน 24 ไร่ 77 ตารางวา เมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2518 คุณหญิงบุญเจือชัยพัฒน์ได้นำนางหลงไว้สาลี เข้าเฝ้าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี น้อมเกล้าถวายที่ดินดังกล่าว เมื่อพุทธศักราช 2507 นางหลงไว้สาลี บริจาคเงินจำนวน 200,000 บาท เพื่อบูรณะก่อสร้างอาคารเรียน คุณย่าสุ่น พานิชเฮง ได้บริจาคถวายที่ดินจำนวน 89 ไร่ 88 ตารางวา โดยแบ่งเป็นถวายให้วัดเสมียนนารีจำนวนกว่า 52 ไร่ และถวายให้วัดเทวสุนทรจำนวนกว่า 37 ไร่ และวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2502 กรมการฝึกหัดครูขอเช่าเพื่อจัดเป็นสถานศึกษาของกรมการฝึกหัดครูในสมัยนั้น และเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมในปัจจุบัน บริจาคที่ดินพร้อมทุนทรัพย์สร้างโรงเรียนบ้านลาดพร้าว สาครสุ่นพานิชเฮง
คุณย่าสุ่น พานิชเฮง ยกที่ดินจำนวนกว่า 10 ไร่ เพื่อสร้างวัดสาครสุ่นประชาสรรค์ ดำเนินการขออนุญาตต่อกรมการศาสนา และได้รับอนุญาตให้สร้างวัดได้ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2513
ถวายที่ดินให้โรงพยาบาลสงฆ์ และเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ในปัจจุบัน
เมื่อพุทธศักราช 2502 คุณย่าสุ่น พานิชเฮง ถวายที่ดินจำนวนกว่า 10 ไร่ ให้วัดอาวุธวิกสิตาราม
คุณย่าสุ่น พานิชเฮง เป็นผู้มีเจตนาที่มั่นคงด้วยแรงศรัทธาต่อบวรพระพุทธศาสนา อันมีบ้าน วัด โรงเรียน เป็นศูนย์รวมศรัทธา ด้วยวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของคุณย่าสุ่น พานิชเฮง เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา จึงได้ถวายที่ดิน ทรัพย์สินจำนวนมาก เพื่อก่อร่างสร้างเป็นสถานศึกษาหลายที่หลายแห่ง และมั่นคงในบวรพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงได้สร้างวัดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดมา จวบจนเห็นเป็นประจักษ์ในปัจจุบัน คุณย่าสุ่น พานิชเฮง จึงถูกขนานนามว่า ทานบดีเศรษฐีผู้ใจบุญ
ทานบดีเศรษฐี ผู้ใจบุญ คุณย่าสุ่น พานิชเฮง เสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 สิริรวมอายุ 94 ปี